Judge Talk Just Tell.
คุยสบายเข้าถึงง่ายได้สาระดีๆ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Just Talk Just Tell ค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ สะพังผล ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา สวัสดีทุกท่านค่ะ ในวันที่ครบ หนึ่ง ปีของ ซี โอ เจ Podcast ค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ให้ท่านแนะนำตัวสักครู่ค่ะ
ผมนายวีรพัฒน์ชัยรัตน์ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยนะคะ เป็นหัวข้อที่มีประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็สอดรับกับในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องการพิจารณาคดีทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งจะทราบได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด คือถ้าพูดเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นอยู่ในช่วงของซีซั่นสี่แล้วนะคะ ที่มีการระบาดของโรคนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเลยว่าโรคนี้จะอยู่กับเรายังไง แต่ท้ายที่สุดเราจะต้องอยู่ในช่วงนี้ให้ได้ และจะต้องผ่านไปให้ได้ค่ะทางสำนักงานศาลยุติธรรมก็ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมหรือระบบเทคโนโลยีต่างๆมากมาย เพื่อให้มีการอำนวยความยุติธรรม เรียกได้ว่าไม่ใช่ว่ามีโรคระบาดมาแล้ว จะต้องหยุดทุกอย่างไปนะคะ เพียงแต่ว่าจะทำอย่างไรให้สามารถดำเนินคดีออกไปได้ค่ะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะก็มีกฎระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือการนั่งพิจารณาออนไลน์ของศาลยุติธรรมทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญาที่เกี่ยวข้องนะคะ ประมาณ สิบ เรื่องด้วยกันค่ะ คร่าวๆค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นการยื่นส่งแล้วก็รับคำคู่ความและเอกสารทางระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์คือ e-filing หรือว่าระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรมหรือว่า ซี ออส นะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการส่งเอกสารการประกาศนัดไต่สวนผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-notice ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง หรือว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหลังจากฟ้อง ก็จะมีการยื่นคำร้อง หรือการไกล่เกลี่ยผ่านทางระบบออนไลน์ หรือผ่านเว็บไซต์ mediation dot coj dot go dot th ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องวิธีพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ที่วันนี้เราจะมาเน้นย้ำกันนะคะ ส่วนในเรื่องของคดีอาญาก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือการขอปล่อยชั่วคราวทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะการร้องขอหมายจับหมายค้นโดยสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ การสอบถามผู้ต้องหาหรือทำการไต่สวนพยานหลักฐานในการออกหมายขังผู้ต้องหาในลักษณะการประชุมจอภาพ การอ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลสูงในลักษณะการประชุมทางจอภาพ และสุดท้ายค่ะ การดำเนินคดีแพ่งและอาญา ระหว่างที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ มาพูดคุยกันในหัวข้อวันนี้นะคะ ท่านต่อค่ะ ไม่ทราบว่าวิธีพิจารณาคดีทางออนไลน์ตอนนี้มีการเริ่มต้นอย่างไรคะ
ในส่วนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะอย่างที่ทราบว่าสำนักงานศาลยุติธรรมได้ออกประกาศจำนวนหลายฉบับเกี่ยวกับวิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งปัจจุบันนี้ประกาศหลายฉบับพวกนั้นนะก็ได้ทำการยกเลิกแล้วก็รวมมาเป็นประกาศฉบับเดียวก็จะทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษานะครับรวมเป็นประกาศสำนักงานศาลยุติธรรมเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการใช้วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือจะเป็นฉบับเดียวฉบับรวมเลยใช้กับทุกคดีไม่ไม่ได้แยกเป็นฉบับต่างๆอีกต่อไปนะครับในส่วนของหลักการเนี่ยก็คือจะเหมือนเดิมนะครับในส่วนของการเริ่มต้นที่จะใช้วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะสามารถเริ่มต้นได้โดยการยื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส ระบบ e-filing ยื่นคำร้องด้วยตัวเองที่ศาลก็ได้นะครับเป็นการเริ่มต้นการยื่นคำร้องซึ่ง ในส่วนนี้ตามกำหนดระยะเวลาในการยื่นคำร้องเนี่ยก็สามารถยื่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะเป็นการยื่นมาพร้อมกับการยื่นคำคู่ความเช่นคำฟ้องหรือคำร้องตั้งต้นคดีนะครับยื่นมาตอนนั้นเลยก็ได้ว่าท่านประสงค์ที่จะใช้วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ในวันนัดหรือว่าถ้าไม่ทราบในตอนนั้นก็อาจจะยื่นก่อนวันนัดก็ได้นะครับโดยที่พยายามยื่นให้เร็วที่สุดนะครับที่ท่านทราบว่าจะใช้วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะทำให้ศาลแล้วก็เจ้าหน้าที่มีเวลาในการเตรียมตัวสักนิดนึงนะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีเวลาเตรียมตัวคำร้องท่านอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์โดยโดยโดยสมบูรณ์หรือว่าอาจจะเกิดความล่าช้าไปได้ครับ
ก็คือจะต้องมีระยะเวลาพอสมควรก็อาจจะแนะนำว่าสักเจ็ดวันยื่นคำร้องแบบนี้มาดีไหมคะท่านต่อ
ครับถ้าก่อนเจ็ดวันได้ก็ดีเลยครับเพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนสามารถเตรียมตัวเตรียมอะไรได้พร้อมเพราะว่าในการยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราต้องมีการระบุระบบอิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชันที่จะใช้ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็ได้กำหนดตามประกาศฉบับใหม่นะครับว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้เนี่ยก็จะใช้แอปพลิเคชันได้เป็น Cisco WebEx เป็น Google Meet หรือว่าเป็น Zoom ก็ได้สำหรับทุกคดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคดีที่เป็นการไต่สวนคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกคำร้องขอตั้งต้นคดีประเภทอื่นคดีผู้บริโภคคดีมโนสาเร่คดีไม่มีข้อยุ่งยากหรือคำร้องในคดีแพ่งอื่นๆนะครับก็จะต้องใช้แอปพลิเคชันตามที่ประกาศสำนักงานศาลยุติธรรมกำหนดเอาไว้นะครับซึ่งในส่วนนี้แนะนำให้ใช้เป็น Google Meet ดีกว่าเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จะค่อนข้างชำนาญแล้วก็มีความสะดวกในการใช้มากกว่าครับ
ค่ะหลังจากที่ศาลเห็นสมควรหรือคู่ความร้องขอค่ะให้ใช้วิธีพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์สถานที่ยังมีส่วนไหนอีกไหมคะที่เกี่ยวข้อง
ในส่วนของอุปกรณ์นี่แน่นอนเลยที่ต้องเตรียมก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะต้องเตรียมให้พร้อมว่าในการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าอาจจะเตรียมการเปิด hotspot จากโทรศัพท์มือถือในกรณีฉุกเฉินที่ Wi-Fi ใช้ไม่ได้เราอาจจะเปิดสัญญาณ hotspot จากมือถือขึ้นมาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาแทนก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสำรองเอาไว้ในกรณีที่มีการขัดข้องเกิดขึ้นในวันนัดนะครับแล้วก็ ส่วนทางสถานที่การถ่ายทอดนะครับ ก็ควรจะเป็นที่สถานที่ที่เหมาะสมนะครับ เป็นสถานที่ปิดแล้วก็ไม่ได้มีบุคคลอื่นเข้ามาเดินผ่านหรือว่ารบกวนได้นะครับ
ในส่วนเรื่องของการแต่งตัวล่ะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องการนั่งพิจารณาออนไลน์เสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในห้องพิจารณาเลยไหมคะ
อืมใช่ครับในส่วนของการแต่งกายเนี่ยก็ต้องแต่งกายให้สุภาพนะครับ เหมือนกับที่ท่านมาศาลตามปกตินะครับ เพราะว่า กระบวนการขั้นตอนในการพิจารณาคดีก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ ควรจะที่จะต้องแต่งกายให้สุภาพนะครับ เพราะถ้าแต่งกายไม่ไม่เหมาะสมเนี่ยภาพที่ออกมา ในในการพิจารณาคดีก็จะดูไม่ดี แล้วก็ไม่อาจจะท่านผู้พิพากษาอาจจะ ไม่อนุญาตให้ทำการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบนั้นได้ ส่วน ถ้าสมมุติว่าท่านเข้ามาทางระบบ Google Meet อย่างเงี้ยนะครับ ตัวฉากหลังอย่างเงี้ยมันจะสามารถเปลี่ยน background ของฉากหลังได้ แต่ว่าตรงเนี้ยต้องขออนุญาตเรียนว่าท่านถ้าถ้าเป็นทนายความหรือว่าเป็นคู่ความเนี่ยนะครับ ไม่ควรที่ จะใส่ background ด้านหลัง หรือว่าใช้ฟังก์ชันนี้ใน Google Meet นะครับ เพราะว่าการใช้ background ตัวเนี้ยมันจะไปปิดบังภาพด้านหลังทำให้ศาลมองไม่เห็นว่ามีบุคคลอื่น อยู่ในบริเวณนั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นในส่วนของการใช้ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ก็ขอแนะนำว่าไม่ควรใช้ครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่องที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ก็มีอีกคำถามนะคะ ที่เป็นข้อข้องใจแล้วก็ข้อสงสัยจากหลายๆท่านนะคะ คือว่าเอกสารเนี่ยเราจำเป็นไหมคะว่าต้องแปลงเป็น พี ดี เอฟ หรือ พี ดี เอฟ เอ แล้วก็ต้องส่งไปก่อนให้ศาลทุกครั้ง หรือต้องส่งเอกสารตัวจริงผ่านทางไปรษณีย์ไปอย่างเงี้ยไหมคะ
ในส่วนของการส่งเอกสารไปพร้อมกับคำฟ้อง เราจะส่งทางตัวโจทก์หรือตัวผู้ร้องนะครับ ที่เมื่อตั้งต้นคดีด้วยคำฟ้องหรือคำร้องแล้วเนี่ย จะสามารถส่งเอกสารท้ายฟ้องเนี่ยให้แก่จำเลยโดยวิธีการส่งเป็น คิว อาร์ Code พร้อมกับหมายเรียกก็ได้ โดยที่ไม่ต้องสำเนาตัวเอกสารจริงๆไปให้นะครับ ส่งเป็นแค่ตัว คิว อาร์ Code เพื่อให้จำเลยเนี่ยเมื่อได้รับ คิว อาร์ Code ตัวนี้แล้วเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็ไปเรียกเอกสารขึ้นมาดูในระบบได้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็ต้องได้ความว่าตัวโจทก์กับผู้ร้องนะครับ ก็ต้องแสดงให้ได้ความว่าจำเลยเนี่ยสามารถเข้าถึงเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนั้นได้ ต้องแสดงมาด้วยถึงจะสามารถใช้วิธีการส่ง คิว อาร์ Code เนี่ยไปได้นะครับ ส่วนจำเลยเมื่อได้รับ คิว อาร์ Code แล้วเนี่ย ถ้าไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบเพื่อจะเข้าไปดูเอกสารได้นะครับ ก็สามารถ แจ้งคัดค้านมาที่ศาลได้ในส่วนนี้ทางฝ่ายโจทก์หรือผู้ร้องเนี่ยก็ต้องทำเป็นเอกสารกระดาษขึ้นมาเพื่อที่จะส่งให้กับทางอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วมาส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน คือการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ ตอนนี้คือเท่าที่ทราบบางส่วนเนี่ยไม่ได้มีการไปศาล ทีเนี้ยเลยจะสอบถามว่าแล้ว อย่างส่วนของบันทึกคำเบิกความหรือรายงานกระบวนพิจารณาแบบนี้ค่ะ เรายังต้องมีการส่งไปส่งมาหรือเราสามารถที่จะลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้บ้างไหมคะ
ในส่วนของคำเบิกความกับรายงานกระบวนพิจารณาก็ถ้าสามารถลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ก็ลงลงได้เลยครับ แต่ว่าถ้าไม่สามารถลงได้ก็ใช้ข้อยกเว้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบ อนุมาตราสองนะครับ ในการที่จะไม่ต้องลงลายมือชื่อในเอกสารคำเบิกความกับรายงานกระบวนพิจารณาก็ได้ครับ
ค่ะในส่วนนี้ก็ถือว่ามีการตอบคำถามแล้วก็เราได้มาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการนั่งพิจารณาคดีออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆนะคะในศาล แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันที่ว่าศาลได้นำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ค่ะ ซึ่งสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะได้นำตั้งแต่ต้นกระบวนการยุติธรรมเลยคือตั้งแต่การยื่นฟ้องนะคะไปจนถึงการสืบพยานและสิ้นสุดคือการมีคำพิพากษาหรือคำสั่งโดยนำเอาการดำเนินการทางออนไลน์ค่ะเข้ามาตอบโจทย์เป็นมาตรการนะคะที่นำมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยที่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะระบบอิเล็กทรอนิกส์จึงมีบทบาทสำคัญมากแต่ว่าเพื่อให้ขับเคลื่อนต่อไปการที่เราเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาใดๆอาจจะไม่ได้เป็นการอำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริงนะคะทางออกก็คือเราจะอยู่อย่างไรในสถานการณ์แบบนี้การนั่งพิจารณาคดีออนไลน์ค่ะจึงเป็นคำตอบค่ะวันนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวีรพัฒน์ชัยรัตน์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็มาไขข้อข้องใจในคำถามต่างๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถรับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซี โอ เจ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป